รวมทุกขั้นตอนการทำบานฝาไหลด้วยตัวเองบอกว่าเป็นการทำครั้งแรกของผมเช่นกันนะครับก็ดูไว้เป็นแนวทางได้นะครับผมก็ผมจะทำต่อจากโครงเหล็กที่ผมมีอยู่เลยนะครับผมก็วัดขึ้นไปเนี่ยมีความสูงอยู่ที่แปดสิบเซนนะครับแล้วก็ตัดเหล็กหน้าสามเนี่ยมาใส่นะครับผม
ต้องบอก
ก็เชื่อม ล็อกให้แข็งแรงนะครับ หลังจากนั้นนะผมก็ทาสีกันสนิมนะครับ หลังจากนั้นก็มาทาสีไม้ฝาทำเป็นสีสักทองแบบนี้นะครับสีที่ใช้ก็เป็นสีเบเยอร์นะครับหลังจากทาสีไม้ฝาเสร็จเรียบร้อยผมก็นำเหล็กซีไลน์เนี่ยมายิงยึดไว้นะเพื่อรับไม้ฝานะครับที่เราจะนำมาติดตั้งนะครับผมก็มีที่ให้วางนะครับทำให้เราทำงานคนเดียวได้อย่างสะดวกนะครับผม นี่นะครับก็ยิงน็อตสกรูนะครับเว้นช่องสิบเซนนะครับผมไม้ฝาก็สิบห้าเซนเว้นช่องสิบเซนสิบเซนไปนะครับยิงไปจนเต็มแผงนะครับช่องเนี่ยสำคัญนะครับเราต้องแบ่งให้ลงตัวด้วยนะครับผมวิธีการวัดเนี่ยผมก็ลงให้รับชมไปแล้วนะถ้าใครอยากรู้ก็ไปย้อนรับชมคลิปได้ก็เสร็จแล้วใช้เวลาการทำหนึ่งวันหลังจากนั้นวันที่สองนะครับผมก็จะมาผ่าเหล็ก หนึ่งนิ้วสองนะครับผ่าครึ่งให้เป็นเหล็กฉากนะครับผม ผมขี้เกียจออกไปซื้อเหล็กฉากนะครับผมตัดเหล็กตัวนี้เอานะครับทำมาเป็นเหล็กฉาก ผมก็จะนำมาเชื่อมติดกับตัว วงกบนะครับผมที่ได้ทำใส่ไม้ฝาไว้แล้วนะครับ เอาฉากเนี่ยไว้ด้านในนะครับทำทั้งด้านล่างด้านบนฉากตัวนี้ผมจะทำเป็นรางเลื่อนนะครับผมจะไม่ใส่ล้อเลื่อนนะครับผมหลังจากเชื่อมตรงนี้เสร็จเรียบร้อยผมก็มาประกอบบานไหลนะครับตัวบานไหลเนี่ยผมก็วัดมามีความยาวอยู่ที่หนึ่งเมตรเจ็ดสิบหกเซนนะครับเว้นช่องเหลือไว้สิบสองเซนสำหรับเราเปิดปิดก็จะพอดีนะครับส่วนความสูงเนี่ยวัดอยู่ที่เจ็ดสิบเก้าเซนนะครับผมก็เผื่อไว้หนึ่งเซนนะครับ ผมก็ ทำจากเหล็กกล่องหนึ่งนิ้วสองเหล็กตรงนี้มีความหนาอยู่ที่ หนึ่งจุดห้า มิลนะครับผม ก็ประกอบให้ได้ฉากนะครับผมเชื่อมทุกจุดนะครับหลังจากนั้นนะครับผมจะนำเหล็กหกหุนมาใส่นะครับเหล็กหกหุนตัวนี้ผมจะทำเป็นกรอบอีกชั้นหนึ่งด้านในนะครับเพื่อสำหรับรองรับไม้ฝานะครับผมจะเก็บขอบไม้ฝาไว้ในตัวบานไหลตัวนี้นะครับไม่ให้ตัวไม้ฝาเนี่ยมันยื่นออกมานะครับถ้าเกิดว่าไม้ฝามันยื่นออกมาเวลาเราเปิดปิดเนี่ยตัวไม้ฝาเนี่ยมันจะสึกหรอไปเรื่อยๆนะครับถ้าเกิดว่ามันสึกหรอแล้วเนี่ยอนาคตเราก็ต้องมาทำเปลี่ยนไม้ฝาใหม่นะครับอันนี้คือผมทำเก็บเข้าไปในขอบเหล็กเวลาเราเลื่อนเปิดปิดเนี่ยมันก็จะไม่โดนขอบไม้ฝานะครับก็หลังจากทำตัวกรอบเสร็จเรียบร้อยนะผมก็นำตัวนี้ไปทำสีทำเป็นสีลายสักทองนะครับผมก็ลายเดียวกับตัวไม้ฝานั่นแหละครับหลังจากสีแห้งแล้วนะครับผมก็จะนำโครงเหล็กบานไหลตัวนี้นะครับมาทำการ วัดขีดเส้นนะครับเพื่อที่เราจะได้รู้ตำแหน่งของไม้ฝานะครับเวลาเราเปิดปิดเนี่ยตัวไม้ฝามันจะต้องอยู่ตรงตำแหน่งนะครับเวลาเราเปิดเนี่ยไม้ฝามันจะต้องอยู่ เท่ากันทุกจุดนะครับผมเวลาเราปิดใบฝามันก็จะปิดเข้ามาตรงช่องลมนะครับผมก็จะขีดเส้นมาร์กตำแหน่งไว้นะครับผม ก็วิธีการคำนวณหรือวิธีการวัดขีดเส้นเนี่ยผมจะทำคลิปวิดีโอไว้แล้วเช่นกันนะครับถ้าสนใจอยากรู้ก็ไปย้อนชมคลิปได้นะครับหลังจากมีเส้นแล้วนะครับก็ ไปนำไม้ฝามาใส่นะครับผมก็ไม้ฝาที่ทำสีนะครับตัดเข้ามา ให้พอดีกับตัวร่องที่เราทำกรอบไว้นะครับนะครับก็ใส่เข้าไปแบบนี้นะครับหลังจากนั้นก็ยิงน็อตสกรู ยึดลงไปนะครับหัวท้ายนะครับฝั่งละสองตัวนะครับ แผ่นหนึ่งก็ยิงสี่จุดนะครับผมวันนี้ก็ใช้เครื่องมือของโอซุกะนะครับในการขันน็อตสกรูนะครับผมหลังจากขันสกรูเสร็จเรียบร้อยนะครับผมก็ทดลองเอาบานเลื่อนไปใส่นะครับเลื่อนได้ดีปกตินะครับ ผมก็จะนำเหล็กหนึ่งนิ้วสองนะครับมาประกบ เข้าไปที่ตัวไม้ฝานะครับให้ระยะห่างประมาณสามมิลนะครับยิงทั้งข้างล่างข้างบนนะครับก็เสร็จแล้วสามารถเลื่อนได้แบบนี้นะครับ ก็ใส่มือจับนะครับไว้สำหรับเปิดปิดแบบนี้ก็เสร็จสมบูรณ์นะครับสำหรับวิธีการทำบานฝาไหลด้วยตัวเองครั้งแรกนะครับผม
ก็ดูไว้เป็นแนวทางได้นะครับสำหรับใครอยากจะทำไว้ใช้งานเองนะครับผม
สำหรับใครที่ดูแล้วยังไม่เข้าใจก็สามารถสอบถามเข้ามาได้ถ้าผมว่างเดี๋ยวผมเข้าไปตอบคอมเมนต์ให้สวัสดีครับ